สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะในปีนี้ปี 2567 ประเทศไทยของเรานะคะ ได้ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ มีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นถึง 20% เสี่ยงป่วยติดเตียงระยะท้าย ทะลุไปแล้ว 200,000 คนต่อปีค่ะ สสส.จึงได้สานพลังภาคีถอดบทเรียนระบบชีวาภิบาล ในการทำงานดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง หนุนชุมชนร่วมสร้างสังคมอยู่ดีตายดี นายแพทย์พงเทพ วงศ์วัชระไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้กล่าวว่า ปีนี้ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์ มีประชากรสูงวัยเพิ่มสูงถึง 20% ของประชากรทั้งหมด ทำให้ไทยมีผู้สูงอายุมากถึง 14 ล้านคน ส่งผลให้มีผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว และโรคเรื้อรังเพิ่มขึ้น ซึ่งทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้คาดการไว้ว่าจะมีผู้ป่วยอยู่ในระยะประคับประคองเพิ่มขึ้น 229,817 คน ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งมากสุด 30% รองลงมาคือโรคหลอดเลือดสมอง 17% โรคไต 11% โรคหัวใจ 10% และโรคทางเดินหายใจ 5% ค่ะ จากสถานการณ์นี้ สสส.ได้ร่วมกับพีทฟูเดสริเริ่มโครงการเมืองการุณาเพื่อการอยู่และตายดี ส่งเสริมให้บุคลากรทางการแพทย์ ครอบครัว อาสาสมัครและชุมชน ร่วมดูแลใส่ใจผู้ป่วยระยะท้ายอย่างเข้าใจ พร้อมเรียนรู้ชีวิตและการจากไป โดยคงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ สสส.มุ่งสานพลังสถานพยาบาลภาครัฐ ภาคเอกชน ท้องถิ่นและชุมชน แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เครื่องมือ พร้อมเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันในการพัฒนาระบบชีวาภิบาลให้เข้มแข็ง ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยและครอบครัว เสริมศักยภาพชุมชนในการดูแลสุขภาพของตนเอง และขยายผลสู่การเพิ่มจำนวนสถานชีวาภิบาลรองรับการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงในท้องถิ่น เช่น ศูนย์ประสานงานและผู้ดูแลผู้ป่วยในท้องถิ่น สถานรับฝากดูแลผู้ป่วยกลางวันและข้ามคืน สถานดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยระยะยาว และผู้ป่วยระยะท้ายจากภาคเอกชนอย่างมีมาตรฐานเท่าเทียมกัน สอดคล้องกับการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ แก้ปัญหาด้านสาธารณสุขแบบบูรณาการ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงระบบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ ควบคู่ไปกับการพัฒนาสุขภาวะทางปัญญา ซึ่งเป็นรากฐานของการสร้างสังคมสุขภาวะ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในที่สุดแล้ว ผู้สูงอายุก็ต้องจากโลกนี้ไป เขาจะสามารถจากโลกนี้ไปอย่างสิ่งที่เรียกว่าตายดี ที่มีทั้งการดูแลครบทั้ง 4 มิติ คือกาย จิตใจ สังคม สุขภาวะทางปัญญา ซึ่งหมายความว่าในช่วงสุดท้ายของชีวิต ผู้สูงอายุจะสามารถวางแผนชีวิตตามเจตจำนงของเขาได้ เพื่อที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
ครับ ก็ต้องนำเรียนว่าระบบชีวาภิบาลนะครับหรือการดูแลให้เกิดการตายดี ซึ่งการตายดีนี้มันมีตั้งแต่การรักษาในช่วงระยะประคับประคองนะครับระยะท้าย และก็นำไปสู่การเสียชีวิตที่มีสุขภาวะที่ดีคือหมายความว่ามีการเสียชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ ซึ่งก็ได้เสียชีวิตในบ้านที่เคยอยู่เตียงที่เคยนอนและในอ้อมกอดคนที่เรารักถ้าสามารถทำได้นะครับนั้นกระบวนการของระบบชีวาภิบาลเนี่ยก็คือเป็นระบบที่อาจจะต้องวางระบบนะครับในการดูแลตั้งแต่ในช่วงการรักษาพยาบาลครับเพราะว่าการรักษาพยาบาลเนี่ยแน่นอนว่าถ้ารักษาแล้วหายขาดอันนี้ก็คงจะกลับไปทำงานสร้างผลประโยชน์ให้กับสังคมได้แต่ถ้าเกิดรักษาแล้วอาจจะมีภาวะติดเตียงโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่อาจจะเป็นภาวะที่มีความเสื่อมถอยแล้วนะครับบางส่วนก็อาจจะเริ่มมีความเจ็บป่วยและก็เสื่อมถอยและก็ทำให้เกิดภาวะติดเตียงซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยถ้าเกิดการดูแลไม่ดีก็อาจจะลงไปสู่ระยะที่รุนแรงจนถึงระยะท้ายหรือบางโรคที่รักษาไม่หายตรงนี้ก็จำเป็นต้องมีการดูแลแบบระยะประคับประคองนะครับซึ่งตรงนี้ ในระบบเดิมเนี่ยนะครับก็คือว่าอาจจะไปผูกโยงกับการรักษาในโรงพยาบาลเท่านั้นซึ่งการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยบางทีก็จะเป็นการรักษาเพื่อ ยื้อชีวิตหรือว่าการรักษาที่ให้ยาต่างๆเต็มที่แต่อาจจะขาดซึ่งการดูแลจากญาติจากคนรู้จักและก็อาจจะขาดการดูแลซึ่งตรงตามกับสิ่งที่คนไข้เองมีความต้องการนะครับดังนั้นถ้าเกิดสามารถที่จะลำดับที่1คือว่าการดูแลระยะประคับประคองหรือระยะท้ายเนี่ยถ้าสามารถกลับมาที่บ้านได้ โดยในพื้นที่ชุมชนนะครับที่บ้านเองอาจจะมี ผู้ดูแลที่บ้านหรือ caregiver ซึ่งอาจจะเป็นอสม.ไปดูแลที่บ้านเป็นบางช่วงหมอไปเยี่ยมบ้านเป็นบางช่วงมีญาติที่ดูแลนะครับแล้วสามารถให้การดูแลเบื้องต้นได้มีอุปกรณ์ที่สามารถใช้ที่บ้านได้อาจจะมีเตียงปรับระดับมีที่นอนลมไฟฟ้ามีเครื่องดูดเสมหะนะครับมีเครื่องผลิตออกซิเจนใช้ในช่วงระยะท้ายได้อันนี้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าแน่นอนครับในสังคมเมืองเองหรือสังคมชนบทในบางครั้งคนที่ไม่มีญาติที่จะดูแล นะครับหรือระบบที่ยังไม่เอื้ออำนวยก็ตามนะครับก็อาจจำเป็นครับต้องมีสถานชีวาภิบาลซึ่งก็จะเสมือนพื้นที่อาจจะเป็นวัดก็ได้พื้นที่ของชุมชนก็ได้นะครับในการที่จะมาดูแลในช่วงดูแลระยะประคับประคองหรือระยะท้ายโดยอาจจะมีคนในชุมชนที่เป็นจิตอาสาเวียนมาดูแลมาช่วยอาจจะมีหมอเข้ามาให้คำแนะนำให้ยาบางอย่างบางกรณีมีอสม.มาช่วยดูแลญาติอาจจะหมุนเวียนมาช่วยดูแลด้วยตรงนี้ก็ช่วยแบ่งเบาภาระญาติสำหรับบางคนบางพื้นที่นะครับที่อาจจะไม่สามารถที่จะดูแลได้นะครับแต่ว่าก็ต้องเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลครับเพราะบางครั้งอาจจะต้องมียาปฏิชีวนะหรือว่ามีการรักษาบางอย่างที่เพิ่มเติมเข้าไปอย่างเหมาะสมไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบทั้งหมดนะครับนั้นคำว่าชีวาภิบาลที่วันนี้เราพูดถึงเนี่ย อาจจะพูดถึงทั้งสถานชีวาภิบาลระบบชีวาภิบาลที่จะดูแลในระยะท้ายการทำงานร่วมทั้งส่วนของบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลร่วมกับชุมชนอาจจะมีชุมชนกรุณานะครับหรืออาจจะมีพื้นที่บางพื้นที่ที่อาจจะเป็นอย่างกรณีเยือนเย็นที่เป็นวิสาหกิจลักษณะที่สามารถเข้ามาร่วมดูแลมีการบริจาคเงินเข้ามาในการดูแลสำหรับคนที่อาจจะไม่สามารถมีงบประมาณเพียงพอได้นะครับตรงนี้ก็สามารถทำให้เกิดระบบที่ดูแลได้ทุกคนทุกส่วนทุกพื้นที่นะครับสสส.เองนะครับก็มีบทบาทในการที่เราพยายามจะเข้าไปหนุนเสริมนะครับให้เกิดสุขภาวะคำว่าสุขภาวะก็รวมถึงในการดูแลระยะท้ายด้วยนะครับเพราะว่าฉากที่สำคัญที่สุดของมนุษย์นะครับถ้าเกิดชีวิตเราเหมือนอย่างละครนะครับฉากที่สำคัญที่สุดก็คือฉากสุดท้ายนี่แหละครับเราทุกคนก็คงอยากให้เป็นฉากที่สวยงามที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นก็คงต้องร่วมกันครับในทำให้ระบบการดูแลชีวาภิบาลการดูแลประคับประคองในระยะท้ายสามารถเป็นระบบที่ทุกคนเข้าถึงได้และเป็นระบบที่สามารถตัดแต่งให้เหมาะสมกับทุกคนตามเจตจำนงของบุคคลและก็สามารถจะแสดงเจตจำนงได้ในพินัยกรรมชีวิตหรือสมุดเบาใจซึ่งทำให้ทุกคนสามารถที่จะดูแลบุคคลนั้นได้อย่างเหมาะสมและก็สมศักดิ์ศรีของแต่ละคนครับ